อ๋อวัดนี้ค่ะวันนี้มีเรื่องเล่ามาโบนะคะ เกี่ยวกับประวัติของตัวเองเรื่องการเจ็บฟันค่ะปวดฟัน แต่จ้านั้นเจ็บฟันกรามเจ็บฟันกรามซึ่งมีไปหาหมอไล่หมอเลยไม่ให้ไปต้นเดียวก็ไม่ให้ คือเงือกมันบวมเมือกมันอักเสบมาบวมโลตาวัวไม่มือซึ่งหมอนัดว่าไปผ่าตัดตีนามหาราช ซึ่งก็มีเพื่อนคนหนึ่งแนะนำว่าให้ใจ ผักคราดหัวแหวนนี่เลยเอามาซึ่งเรายี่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 ให้มันเตะให้เป็นเป็นเป็นน้ำเป็นเนื้อก็เป็นน้ำเป็นให้มันเตะ ซึ่งทีนี้เอามาซึ่งอุดควันประมาณห้าวินาที มันจะดูดมันจะมีความร้อนร้อนซ่าซ่าในปากน้อยๆมันจะดูด ความเจ็บตรงนี้ภายในห้าวินาทีนี้มันก็ซาลงซาลงเรื่อยๆค่ะ ซึ่งกระจายประมาณ ยันใจหน้าคือใจทุกวันพอเจ็บรบ เจ็บก็ไม่มาจนเกินไปเร็วมันจะแห้งลงเองเลยฉันรักษาประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะก็แห้งง่ายเลย นี่เป็นความรู้ส่วนบุคคลนะคะถ้าว่าเคยเชื่อก็ลงตำเล่
ค่ะ
ถ้าเคยไม่เชื่อก็ ไม่ว่ากันค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าที่ว่าพี่เจ็บแต่ละครั้งนี่เจ็บนานแค่ไหนสองสามวันหรือว่า ระยะเวลาที่ว่าเจ็บ
ตอนนั้นเจ็บมาเป็นอาทิตย์อาป้ากินข้าวไม่ได้เลยกินได้ไม่ได้กินได้แต่นมกับน้ำ ป้าอาไม่ออกมันกรามนี่มันแข็งมันดึงไม่เลยกินข้าวคิดว่าใจนิ้วยิบกินเลยใจโชนไม่ได้เจ็บมากมากค่ะ ซึ่งนี้บอกเพื่อนแนะนำให้ลงใจเลยกับก้อยเลยนะ มือตันกินได้ว่าแย่งแย่งข้าวในป้าแย่งไม่โจ เก็บลำดันเอามาจิ้มฟันเนี่ยพี่มาซึ่งกระจุก เรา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 จุกโดไอ้นี่ข้าวไปนะเกเตกับส่วนเทว่าเราเจ็บมัน แต่ทีนี้รู้ทุกว่าเออมันมันมันใช้ได้แต่ฉันใจ หนึ่งวันใจคิดว่าใจทั้งวันเลย พอนอนกำคืนพอรุ่งเช้าให้แต่ว่าไอ้ส่วนที่บวมมันมันจะยุบลงเรื่อยๆกับประมาณหนึ่งอาทิตย์แห้งง่ายหมด
ถึงไม่ทราบ
จ้าว่าจากการเป็นผ่าตัดไม่ต้องผ่าตัด
อ่าไม่ไม่ไม่ทราบว่าผีชายเป็นดอกสดหรือว่าดอกตากแห้ง
ดอกสดขา
อ่าเอาส่วนดอกมันใช่ไหมคะ
เอาเอาเอาแกเป็นวัวแว่นั่นเลยเอาส่วนแต่ดอกเลย เอาการดอกก็มันเลยเอาแกดอกเรื่องเรื่องนั่นแหละมาถึงการเรายีให้นั้น ยีให้มันเตะ แล้วก็อัดข้าวไปจุกไปประมาณ ห้าวินาทีให้ จ้าว่าเจ็บเจ็บหูจีนเจ็บวันนี้เพี้ยนไหมเจ็บมามาเลย ให้ ฉันใจอาทิตย์เดียวเหือเองไม่เลย แต่ว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะปีหน้าบางคนมันก็หลังเนื้อหลังยานะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่ทราบว่าอ่าไอเวลานี้ ปัจจุบันนี้ผียังเจ็บเลยไหม
ไม่เลยค่ะให้ปกติเนื้อได้คือปกติหมดแล้ว
อ๋อจะที่ว่าบวมที่ที่ตรงนี้นะใต้ตา
โอ้กลางย้อยไม่เลยหน้าเย่เลยหน้านี่เย่บวมลงแบบนี้เลย เจ็บเยอะเลยมาตรงนี้ตรงนี้ราวมาตึ้งข้างนี้เลยราว บวมไม่ได้ใต้ปาปนะตอนนั้น
ให้ให้มานานกี่เดือนแล้วนี่
ไม่ได้ใต้ปา กับประมาณ
หลังจาก
สามเดือนว่าแล้วค่ะ
อ๋อ
คือให้ให้ให้ไม่เคยเจ็บเลยถ้าว่าเคยเป็นรำมานาดเป็นแผลก็บวมได้ปะนี้ เอาไว้นี่แหละยียีแล้วถึงเราไปซี่ไปซี่แล้วเราคบไป ให้ นี่ฉันเชื่อจริงนะของที่เนียน แต่ก็เซ่เละแต่ก็เจ็บมาพี่ว่าเจ็บคิดว่า เคยพูดกันไม่ได้เลยค่ะฉันเจอน้องแก้วค่ะถ้าเคยสนใจกันเนี่ย เปิดโตสู้นกอาโตมาตามกันได้ค่ะสู้นกอา ปักราดหัวแว่นค่ะปีพิมพ์ปีปีพิมพ์เข้าไปเลยใน Google ได้เลยค่ะ มันจะขึ้นว่าปักราดหัวแว่นหัวแว่นถ้าว่าเคยเจ็บเคยปวดกันลงทำดูนะคะ ว่าให้ไหมให้ โอเคนี่ค่ะขอบคุณมากค่ะ ถ้าเคยเห็นว่าคลิปนี้ดีก็ช่วยช่วยแชร์กันนะคะ